สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำโปรแกรม Work and Study นะครับในประเทศแคนาดานะครับ เป็นโปรแกรมสำหรับคนที่อยากจะไปเรียนแล้วก็ทำงาน โดยเฉพาะกับสถาบันเอกชนในประเทศแคนาดานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับ อย่างแรกเลยนะครับที่อยากจะพูดถึงนะครับ ก็จะแนะนำนะครับว่าในคลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกก็คือ Work and Study แคนาดาเนี่ยคืออะไรนะครับ เหมาะสำหรับใครบ้างนะครับ แล้วก็ไม่เหมาะสำหรับใครด้วยนะครับ มีหลักสูตรอะไรบ้างที่เปิดสอนนะครับ แล้วก็แนะนำ 5 สถาบันที่เปิดสอน Work and Study ในแคนาดาที่ KorPunGun เป็น partner ด้วยนะครับ ค่าใช้จ่ายและการดำเนินการนะครับ ว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ สรุปเรื่องของขั้นตอนการดำเนินการ แล้วก็ทิปเทคนิคต่างๆ ที่อยากให้รู้ไว้นะครับสำหรับคนที่สนใจไปเรียน Work and Study ในประเทศแคนาดาครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะครับ Work and Study คืออะไรนะครับ เป็นโปรแกรมการเรียนนะครับของสถาบันเอกชนนะครับ ส่วนใหญ่อาจจะเป็นพวก private college นะครับ ที่นะครับบางครั้งเราอาจจะได้ยินชื่อหรือคุ้นชื่อกันว่าเป็น co-op program นะครับ โดยที่จะมีระยะเวลาเรียนรวม co-op เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 48-96 สัปดาห์ คือจะประมาณ 1-2 ปีนะครับ แล้วก็จุดเด่นของโปรแกรมเลยเนี่ยก็คือจะเป็นโปรแกรมที่ เรียนครึ่งหนึ่งของระยะเวลานะครับ กับทำงานอีกครึ่งหนึ่งของระยะเวลาของหลักสูตร อย่างเช่น โปรแกรมการเรียน 1 ปีนะครับ ก็จะ เรียนในชั้นเรียนประมาณ 6 เดือน แล้วก็ไปทำงาน co-op แบบเต็มเวลาเนี่ย6เดือนนะครับ หรือ 2 ปีก็เหมือนกันก็คือ 1 เรียนในชั้นเรียนอีก 1 ปีก็คือ ทำงานในสถานที่ทำงานนะครับผม แล้วก็เป็นโปรแกรมที่ส่วนใหญ่แล้วนะครับ จะตั้งอยู่หรือเปิดสอนในเมืองใหญ่ๆ อย่างเช่น Vancouver Toronto หรือ Montreal นะครับ ก็จะเป็นโปรแกรม Work and Study ครับ ซึ่งสรุปสาระสำคัญก็คือเป็นโปรแกรม co-op นะครับของสถาบันเอกชนนะครับที่ให้เราได้ไปเรียนในชั้นเรียน ครึ่งหนึ่งของหลักสูตรกับอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นการไปทำงานในสถานที่ทำงานจริงนะครับผม แล้วก็ โปรแกรม Work and Study นะครับเหมาะกับใครนะครับ อย่างแรกเลยถ้าเกิดว่าใครนะครับที่อาจจะยังไม่เคยมีประสบการณ์ในการที่จะใช้ภาษาอังกฤษในการทำงานนะครับ แล้วก็อาจจะยังไม่คุ้นเคยไม่คล่องมากในการใช้ภาษาอังกฤษ ในการสื่อสาร จริงนะครับ Work and Study ก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่จะตอบโจทย์เรา เพราะว่าเราจะมีโอกาสได้เรียนแล้วก็ฝึกใช้ภาษาอังกฤษในการเรียนเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับโปรแกรมการเรียนของเราเป็นภาษาอังกฤษในชั้นเรียนจริงๆที่แคนาดาเนาะแล้วก็ระหว่างเรียนก็ทำงานพาร์ทไทม์ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าช่วง co-op เนี่ยถ้าเกิดใครเลือกแล้วก็สามารถไปหางานที่เราทำกับคนต่างชาติได้เยอะๆนะครับ ก็อาจจะได้พัฒนา skill ในการทำงานกับคนต่างชาติ แล้วก็ ทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษกับคนต่างชาติในสภาพแวดล้อมสากลด้วยนะครับผมก็จะมีโอกาสได้พัฒนา skill การสื่อสารกับทักษะการทำงานจริงจากประสบการณ์นะครับ อย่างที่2นะครับใครที่อยากจะสำรวจความชอบความเป็นไปได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเฮ้ยเราอยากจะไปอยู่แคนาดาจริงหรือเปล่านะครับ เราอยากที่จะไปสำรวจก่อนว่าแคนาดาเนี่ยมันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ที่เราเป็นมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมครับ เผื่อว่าในอนาคตเราอยากจะลงเรียนต่อในสถาบันของรัฐบาลที่จบแล้วขอ PGWP เพื่อทำงานระยะยาวได้เนี่ยก็ไปสำรวจดูด้วยการเริ่มต้นเรียนโปรแกรม Work and Study ของสถาบัน เอกชนก่อนก็ได้นะครับ อันที่3นะครับต้องการความยืดหยุ่นด้านระยะเวลานะครับ ก็คือ ระยะยืดหยุ่นไม่ว่าจะเป็นวันที่เริ่มเรียนที่อาจจะมีเริ่มได้ทุกๆ1ถึง2หรือ 3 เดือนเนาะอาจจะมีเริ่มต้นได้ทีหน่อยนะครับ แล้วก็ระยะเวลาเรียนก็อยู่ในช่วงของ 6 เดือนถึง 1 ปีนะครับ สำหรับการเรียนในชั้นเรียนเนาะแล้วก็ยืดหยุ่นด้านระดับภาษานะครับ Work and Study ก็จะมีโปรแกรมหลากหลาย บางโปรแกรมก็ใช้ระดับภาษาที่สูงหน่อยนะครับ บางโปรแกรมก็อาจจะใช้ระดับภาษาที่ต่ำลงมา ไม่จำเป็นต้องมีภาษาที่แบบดีเลิศนะครับ ไม่จำเป็นต้อง fluent หรือคล่องมากๆนะก็สามารถที่จะสมัครไปเริ่มเรียนได้นะครับ แล้วก็ไฮไลท์ของมันเลยคือ เนื่องจากเป็นโปรแกรมของเอกชนนะครับ หลายๆครั้งก็จะมีค่าเรียนที่มีโปรโมชั่นหรือส่วนลดให้ ก็จะทำให้ค่าใช้จ่ายนะจับต้องได้มากขึ้นนะครับ อันนี้คือ สรุปนะครับว่า Work and Study เนี่ยน่าจะเหมาะกับใครนะครับผม ต่อมานะครับแล้ว Work and Study โปรแกรมในแคนาดาเนี่ยไม่เหมาะกับใครนะครับ คนที่อยากจะเรียนจบแล้วขอ PGWP ได้ทันทีนะครับ PGWP คือ Post Graduation Work Permit นะครับ ใครที่อยากจะเรียนจบแล้วมีใบอนุญาตทำงานที่สามารถทำงานเก็บประสบการณ์ เพื่อเตรียมยื่นขอ PR ในภายหลังได้เนี่ย Work and Study อาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับ แต่นะครับเรียน Work and Study ก่อนสำรวจความชอบความเป็นไปได้นะครับ แล้วไปลงเรียนสถาบันของรัฐบาลนะครับ หรือสถาบันที่ได้รับการอนุมัติให้ขอ PGWP หลังเรียนจบได้เนี่ยเสร็จแล้วเราขอ PGWP ในภายหลังทำได้นะครับ โดยที่ไม่ได้มีข้อจำกัดว่าเราเริ่มต้นเรียนกับเอกชนก่อนแล้ว ไปเรียนต่อรัฐบาลไม่ได้แล้วขอ PGWP ไม่ได้อันนั้นไม่ใช่นะครับ เราเริ่มต้นเรียน กับสถาบันเอกชนนะครับ เพื่อที่จะตอบโจทย์ในหน้าก่อนเมื่อกี้ได้นะครับ และใครอยากขอ PGWP ในภายหลังเนี่ย ก็ไปลงเรียนต่อในสถาบันที่ ได้รับการอนุมัติว่าจบแล้วขอ PGWP ในภายหลังได้นะครับ ถ้าเกิดใครต้องการเพื่อนที่เป็น Canadian มากๆในชั้นเรียนเนี่ย อันนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์เพราะว่าสถาบันเอกชนของแคนาดาส่วนใหญ่นักเรียนก็จะเป็นนักเรียนต่างชาตินะครับ ที่มาจากหลากหลายประเทศนะครับ แล้วก็ในบางครั้งนะครับ คือไม่เสมอ ไปนะครับ ก็จะอาจจะไม่ตอบโจทย์คนที่ต้องการเรียนแบบจริงจังแล้วก็ลงลึกครับแต่ว่าบางสถาบันและบางหลักสูตร ในบางครั้งก็อาจจะเป็นไปได้ที่เราอาจจะเจอเพื่อนที่แบบต้องการเรียนจริงจังแล้วก็ลงลึกให้ได้skill ให้ได้ความรู้ใหม่ๆเนาะแต่ว่าด้วยการที่ของเอกชนเนี่ย มันพูดยากเพราะว่า การมันมีขั้นต่ำมันมีการรับรองแล้วก็การประเมินผลทางคุณภาพอยู่ใช่ไหมครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เข้มข้นมากเทียบกับการเรียนของรัฐบาลแล้วก็ด้วยการที่ค่าเล่าเรียนมันประหยัดเนี่ยหลายๆครั้งมันอาจจะมีคนต่างชาติหรือเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่เขาได้ไปเรียนแล้วเขาก็อาจจะโฟกัสกับการทำงานนะครับแต่ว่าอันนี้มันก็เกิดขึ้นได้ทั้งเอกชนและ รัฐบาลนะครับแต่แค่อยากจะไฮไลท์ไว้ว่าสภาพแวดล้อมในบางครั้งก็อาจจะแตกต่างจากการเรียนในสถาบันของรัฐบาลที่ค่าเรียนอาจจะสูงกว่าเนื้อหาการเรียนอาจจะลงลึกมากกว่านะครับทำให้คนเนี่ยอาจจะจริงจังในการเรียนมากกว่าในของเอกชนแต่ก็ไม่ใช่เสมอไปนะครับอันนี้แค่ความเป็นไปได้ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับผม ต่อไปนะครับแล้ว Work and Study Canada เนี่ยมีตัวเลือกโปรแกรมการเรียนอะไรให้เลือกได้บ้างนะครับอันนี้จะเป็นสรุปภาพรวมๆนะครับ เริ่มต้นจาก Business เลย Business ก็จะมี2 level นะครับเป็นระดับ Service คือการให้บริการหรือ Business Communication นะครับ หรือระดับที่สูงขึ้นนะครับเป็นแบบ Management Level พวก International Business Management Sales and Marketing อะไรแบบนี้นะครับก็จะเป็นระดับที่สูงขึ้นมากว่าการแค่ทำ Service หรือการบริการนะครับ Business ก็จะมีให้เลือกประมาณ 2 ระดับเนาะเป็น Business Service Communication หรือว่าเป็น Business Management Level นะครับแล้วก็ Marketing นะครับก็จะมีตัวเลือกนะครับเป็น Sales and Marketing หรือว่าเป็น Social Media นะครับ เป็น Online Marketing Digital Marketing พวกนี้ก็จะมีให้เลือกเรียนเหมือนกันครับ แล้วก็ใครอยากไปสาย IT หน่อยนะครับปัจจุบันก็จะมี Web and Mobile App นะครับเป็นเรียนพัฒนาเว็บไซต์แล้วก็ Mobile Application นะครับของสถาบันเอกชนเปิดสอนด้วยนะครับแล้วก็พวก Network System and Solution นะครับก็มีนะครับใครสนใจด้าน IT นะครับหรือว่าเป็น Digital Skill นะครับก็จะมีพวก UI UX Design นะครับ Web Design Web Development ตรงนี้ก็จะมีเปิดสอนด้วยเหมือนกันนะครับหรือพวก Social Media Professional ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Hospitality ก็เป็นอีกหมวดหมู่หนึ่งนะครับใครที่อยากเรียนเกี่ยวข้องกับ Food and Beverage นะครับหรือว่าเป็น Hospitality Management อะไรแบบนี้นะครับ เกี่ยวข้องกับการให้บริการนะครับเครื่องดื่มและอาหารการบริหารจัดการในธุรกิจเกี่ยวกับการโรงแรมการท่องเที่ยวก็จะมี Hospitality โปรแกรมเปิดสอนด้วยอันนี้ก็จะเป็นตัวเลือกของ Work and Study Program ในแคนาดานะครับผม แล้วก็นะครับสถาบันที่ในแคนาดาเปิดสอนนะครับที่KorPunGunเป็น partner ด้วยสำหรับ Work and Study Program เนี่ยส่วนใหญ่นะครับเราจะพูดถึงสถาบันเอกชนกันนะครับในคลิปนี้นะครับซึ่งก็จะมี Greystone College ของ ILC นะครับอยู่ใน Vancouver Toronto Montreal นะครับ ILAC International College นะครับก็อยู่ใน Vancouver Toronto นะครับ Tamwood Careers นะครับอยู่ใน Vancouver Toronto เช่นเดียวกันนะครับ VGC International College อยู่ใน Vancouver แล้วก็ Cornerstone นะครับใครที่สนใจพวก IT นะครับก็จะ unique สำหรับที่นี่นะครับก็คือ Vancouver จะมี Cornerstone เปิดสอนด้าน IT เป็น Work and Study Program นะครับผม เรามาดูค่า ใช้จ่ายแล้วก็ potential earning นะครับก็คือโอกาสที่จะสร้างรายได้ได้นะครับในช่วงที่เรียน work and study program นะครับผม ก็ค่าใช้จ่ายในส่วนของค่าเรียนนะครับตลอดหลักสูตรของ work and study program เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 7,000 ถึง 14,000 Canadian dollar ตลอดหลักสูตรนะครับแล้วก็ค่าครองชีพนะครับให้ประมาณการที่ประมาณ 1,200 ถึง 1,500 เหรียญ Canadian dollar ต่อเดือนนะครับค่าใช้จ่ายอื่นๆเช่นค่าตั๋วเครื่องบินอะไรแบบนี้นะครับก็ประมาณการไว้ขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ 2,000 เหรียญต่อปีนะครับขั้นต่ำนะครับเราก็สามารถที่จะเลือกดูนะครับว่าแต่ละหลักสูตรของแต่ละสถาบันราคาโปรโมชั่นเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่โดยที่ดูในลิงก์ตารางสรุปทางด้านล่างได้นะครับผม แล้วก็ เพื่อที่จะประมาณการค่าใช้จ่ายได้นะครับแล้วก็ potential earning นะครับด้านขวามือเนี่ยระหว่างที่เรียนนะครับเราสามารถทำงานได้อย่างถูกกฎหมายสัปดาห์ละ 20 ชั่วโมงนะครับนอกแคมปัสนะครับสัปดาห์ 20 ชั่วโมงนะครับซึ่งนะครับ ค่าแรงขั้นต่ำในแคนาดาส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 15 เหรียญแคนาเดียนนะครับต่อชั่วโมงนะครับดังนั้นในต่อเดือนนะครับต่อเดือนในช่วงที่เรียนเราก็อาจจะได้ขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ 1,200 แคนาเดียนดอลลาร์ต่อเดือนนะครับขึ้นอยู่กับว่าค่าตอบแทนที่เราได้จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ต่อชั่วโมงหรือต่อวันนะครับ ก็ขั้นต่ำก็อยู่ที่ประมาณ 1,200 เหรียญต่อเดือนนะครับระหว่างที่ทำ co-op นะครับเราสามารถทำ full time ได้นะครับโดยที่ค่าตอบแทนขั้นต่ำก็อยู่ที่ประมาณ 15 Canadian ดอลลาร์ต่อชั่วโมงนะครับเป็นขั้นต่ำเหมือนกันเนาะแต่ว่าชั่วโมงทำงานต่อสัปดาห์จะสูงขึ้นอยู่ที่ประมาณ 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับดังนั้นใน 1 เดือนเราก็อาจจะได้อยู่ที่ประมาณ 2,400 Canadian ดอลลาร์ต่อเดือนในช่วง co-op นะครับผมอันนี้ก็เอาไว้คำนวณ รายละเอียดค่าใช้จ่ายแล้วก็งบประมาณกันคร่าวๆได้ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของขั้นตอนการดำเนินการนะครับอย่างแรกเลยก็อยากให้ลองพิจารณาตัวเลือกไม่ว่าจะเป็นสถาบันนะครับหลักสูตรเมืองที่อยากจะไปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครพอจะมีความสนใจในตัวเลือกไหนเป็นพิเศษแล้วอยากจะปรึกษาขอรายละเอียด กับเราก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ทำ placement test ของสถาบันนั้นนะครับเพื่อที่จะได้รู้ว่าเราอยู่ระดับภาษาไหนเราอยู่ระดับภาษาระดับไหนต้องเริ่มเรียนปรับภาษาก่อนหรือเปล่าหรือเข้าเรียน academic program ได้เลยนะครับถ้าเรียนปรับภาษาก่อนเนี่ยช่วงที่เรียนปรับภาษาเรายังไม่สามารถทำงาน off campus ได้อย่างถูกกฎหมายนะครับ Take placement test คือทำได้ฟรีนะครับเป็นออนไลน์นะครับ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ขอ quotation จากKorPunGunได้นะครับว่าค่าใช้จ่าย แบ่งออกเป็นกี่รอบนะครับ มีรายละเอียดค่าใช้จ่ายเป็นอย่างไรนะครับโดยที่เราก็จะมีสรุปรายละเอียดไว้ให้หมดนะครับแล้วก็พอได้รายละเอียดแล้วเราก็ทำเรื่องสมัครกับKorPunGunได้ผ่านการกรอก intake form นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะจ่ายค่าใช้จ่ายรอบแรกนะครับที่เป็นพวกค่าสมัครของสถาบันค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับวีซ่าแล้วก็ ค่ามัดจำบริการของKorPunGun 5,000 บาท ที่เราจะคืนให้เต็มจำนวนเมื่อเดินทางไปเรียนกับเราแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็จะทำเรื่องยื่นสมัครขอวีซ่ากันนะครับ แล้วก็วีซ่าผ่านเราก็จะมาเตรียมตัวก่อนเดินทาง แล้วก็ผู้สมัครสามารถจ่ายค่าใช้จ่ายรอบที่ 2 ที่เป็นค่าเล่าเรียนนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยกับทางสถาบันได้โดยตรงนะครับ ไม่ต้องจ่ายผ่านทางKorPunGun นะครับ นี่ก็จะเป็นสรุปขั้นตอนการดำเนินการคร่าวๆเกี่ยวกับการเรียน Work and Study ที่แคนาดานะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับก็อยากที่จะให้คำแนะนำนะครับอย่างแรกเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าจะไป Work and Study แคนาดาอยากให้ทำเรื่องสมัครนะครับ อย่างช้าเนี่ย 4-5 เดือนก่อนวันที่จะเริ่มเรียนนะครับ เพื่อที่ทุกอย่างจะได้ไม่ฉุกละหุกเกินไป แล้วก็มีเวลาเตรียมตัวและจัดการทุกอย่างได้ทันท่วงทีนะครับ 4-5 เดือนนะครับ โดยเฉพาะปัจจุบันนะครับ ระยะเวลาในการ process visa ที่ต้องใช้ study permit เนี่ยก็นานขึ้นนะครับ เอาเนื่องจากคนสนใจไปแคนาดาก็อาจจะมากขึ้นด้วย แล้วก็สถานการณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็ แนะนำนะครับสำคัญมากๆเลยไฮไลท์นะครับ เราแล้วก็สปอนเซอร์ของเราเนี่ยควรจะมีงบประมาณสำหรับครอบคลุมค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาเรียนทั้งค่าเรียนค่าครองชีพตามที่แจ้งไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ตลอดระยะเวลาเรียนของเราเนี่ยโดยที่ยังไม่ต้องเอาค่าตอบแทนหรือรายได้ที่จะมาจากการทำงานเนี่ยมาพิจารณาในการที่จะวางแผนการเรียนแล้วก็เตรียมยื่นขอวีซ่านะครับ ถ้าวีซ่าผ่านเราไปเรียนได้แล้วเราจะทำงานเพื่อมี earning เข้ามาเนี่ยก็ทำได้แต่ว่าในการวางแผนจัดการค่าใช้จ่ายล่วงหน้า แล้วก็เตรียมตัวยื่นขอวีซ่าเนี่ยแนะนำให้มีงบประมาณที่เพียงพอสำหรับการจัดการค่าใช้จ่าย โดยที่ยังไม่เอา ค่าตอบแทนจากการทำงานระหว่างเรียนมาคำนวณนะครับ แล้วก็3นะครับมันจะดีกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถสมัครวีซ่าได้โดยที่เอกสารตอบรับเราไม่มีเงื่อนไข เงื่อนไขในที่นี้หลาย ๆ ครั้ง จะเป็นเงื่อนไขเรื่องระดับภาษา อย่างเช่นอยากเข้าเรียนโปรแกรม International Business Management แต่ระดับภาษาเราอยู่เท่านี้นะครับ โปรแกรมที่จะสมัครใช้ระดับนี้เราอยู่ระดับนี้เราอาจจะต้องไปเรียนก่อน 3 เดือน 4 เดือนอะไรอย่างเงี้ยครับแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ก็เคลียร์ condition ก่อนสมัครขอวีซ่านะครับ โดยอาจจะเตรียมภาษาเพิ่มเติมด้วยตัวเองแล้วลองสอบระดับภาษาใหม่นะครับ ถ้าเกิดว่าทำได้เนี่ยก็จะดีหรือลงเรียนเป็นคอร์สเรียนออนไลน์ของสถาบันนั้นๆนะครับ เพื่อเรียนให้จบก่อนที่จะยื่นขอวีซ่าเพื่อที่ว่าเราไปถึงที่นู่นแล้วเนี่ย study permit ที่เราได้มานะครับ โดยที่เราเริ่มต้นเรียน academic program เลยไม่เรียนภาษาเนี่ย มันจะได้เป็น study permit ที่ให้เราทำงาน off campus ได้อย่างถูกกฎหมาย ไม่ต้องไปขอเปลี่ยน condition ในประเทศแคนาดา แต่บางคนที่รู้สึกว่าเตรียมตัวด้วยตัวเองในไทยหรือเรียนออนไลน์จากไทยไปมันไม่ work เนี่ย ก็ไปเริ่มเรียนภาษาที่นู่นก่อนได้ แล้วเดี๋ยวเราแนะนำการยื่นเปลี่ยน study permit หรือต่ออายุ study permit ในแคนาดาให้ทีหนึ่ง ซึ่งไม่ได้ยากแล้วนะครับ ไม่ได้ยากแล้ว แล้วก็ข้อที่ 4 นะครับ ก็สมัครกับKorPunGunนะครับ เรามี portal ในการจัดการนะครับที่อำนวยความสะดวกนะครับอย่างเป็นระบบแล้วก็ resources ที่จะแนะนำแล้วก็ support นักเรียนในเรื่องต่างๆ ได้อยู่ใน portal ของเราอย่างครบถ้วนนะครับ ก็ใครสนใจเรียน Work and Study ในแคนาดานะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณครับ